สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ในการเปิดเสียงเพจ Audio Effect กับเครื่อง Korg Kross หนึ่งนะครับผม เฉพาะส่วนที่เป็นเสียงแซมของผมนะครับผมอันดับแรกก็กดไปที่ Setup ตรงนี้นะครับผม Setup Audio Recorder กดไปที่ Setup ปุ๊บ ตรงนี้นะครับมันจะมี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันจะมีนกทวิตตี้ออกขึ้นมาใช่ไหมล่ะ ท่านลองกดดูครับกดเล่นตรงนี้ครับผมอ่า กดกดเพื่อจะเล่น กดหยุด นะฮะอันนี้คือเสียงนกทวิตตี้ เอาจะเอาเสียงอื่นเราก็กด กดวงล้อครับหมุนไปที่หมายเลขศูนย์ศูนย์สองอ่ามันจะเป็นนกกระเบาอ่าครับผม อ่าครับ กดแล้วก็ต้องกดหยุด เปลี่ยนเสียงก็กดปุ่มวอลลุ่มต่อไปครับผมอ่านกกาเหว่านะครับผมอ่าเสียงม้า กดหยุด เสียงที่สามนะครับกดสอนใน วงล้อ เป็นดาวเบียร์ เอากดวงล้อไปเสียงที่สี่ เสียงทันเดอร์เสียงที่ห้า เสียงที่ห้าเสียง เสียงที่สี่ เสียงที่ห้าเปิงมังคอก เสียงที่หก นะครับ เพลงมหาฤกษ์ นะครับ นี่วิธีการลงผมก็ลงไว้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด อย่างครับผมเพราะว่า ตรงนี้หน่วยความจำไม่เยอะนะครับผมรุ่นนี้จะลงเสียงแซมก็ได้ไม่เยอะเท่ากับกรอสองนะครับผม อันนี้ทำเป็นแค่ตัวอย่างบางตอนนะครับผม สำหรับเสียง เอฟเฟกต์ เพจ Audio ท่านสามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับตามวิธีการเพิ่ม เสียง เอฟเฟกต์ เพจ Audio สำหรับการใช้ Korg Kross หนึ่งนะครับท่านต้องไปศึกษาเอาเองนะครับผม โอเคครับนี่เป็นการใช้งานเบื้องต้นครับขอบคุณครับ